จังหวัดพิษณุโลกนะคะได้จัดประชุมหารือสนับสนุนการสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของสำนักงานกพ.ศูนย์สอบจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ร้อยตำรวจโทหญิงสุทธิมาพิพัฒน์พิบูลผู้อำนวยการสำนักพิทักษ์ระบบคุณธรรมและผู้อำนวยการศูนย์สอบพร้อมคณะได้เข้าพบนายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเพื่อขอคำปรึกษาเรื่องการจัดสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปศูนย์สอบจังหวัดพิษณุโลกที่กำหนดจัดสอบขึ้นในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อจากนั้นทางคณะเดินทางไปยังห้องประชุมสมเด็จพระนเรศวรมหาราชชั้น เจ็ด เพื่อประชุมปรึกษาหารือสนับสนุนการสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปโดยมีนายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในการประชุมปรึกษาหารือสนับสนุนการสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของสำนักงานกพ.ศูนย์สอบจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยผู้แทนจากสถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนจะดำเนินการสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถทั่วไปประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ศูนย์สอบจังหวัดพิษณุโลก โดยมีผู้สมัครสอบจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน โดยมีสถานศึกษาที่เป็นสถานที่สอบได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยนเรศวร โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนจ่านกร้อง โรงเรียนผดุงราษฎร์ โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการพิษณุโลก โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี และโรงเรียนเซนนิโกลาส สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะคะจึงขอความร่วมมือกับทางจังหวัดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลต่างๆให้กับผู้เข้าสอบได้รับทราบและรวมถึงการอำนวยความสะดวกทางด้านการจราจรให้กับผู้ที่เข้าสอบต่อไปค่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ทะเลแก้วครับ